จะได้ยังอยู่คะ จะหอบหอบขานี้
ป้า เดี๋ยวสองตัวนั้นเก็บตังค์ที่ผมเลย
ค่ะเดี๋ยวน้องเขาจ่ายให้นะคะ
ครับไม่เป็นไรครับครับขอบคุณครับผม เท่าไหร่ป้า อิ่มไหมเอาเอาเพิ่มไหมครับเบิ้ลไหมเบิ้ลได้นะ พอครับ
เนี่ยมันเป็นภาพที่น่ารักอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือพอเราเห็นการมอบน้ำใจให้พี่ๆทหารนะมักจะเจอภาพพี่ๆทหารแบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็เกรงใจอ่ะ
จริง
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นคลิปแบบนี้เอาเอาอาหารจอดให้กับรถทหารที่ผ่านไปผ่านมา
เออ
การโพสต์คลิปให้กำลังใจอะไรก็แล้วแต่อุ้ยน้ำตาจะไหล
หรือก่อนหน้านี้ที่แบบเป็นร้านขายของชำอ่ะที่แบบพอพี่ทหารหยิบหยิบมาปุ๊บเจ้าของร้านบอกว่าไม่คิดเงินครับพี่ทหารเอากลับไปเก็บด้วยนะ
คนไทยรักกัน เกรงใจ
เกรงใจอ่ะ
อ
เนี่ยืฮะโอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
ม เนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นคลิปที่ใจซึ้งใจฟูกันเลยทีเดียวค่ะ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะโพสต์คลิปมีชายชุดทหารเนี่ยสองกลุ่ม หก คนเขากินข้าวกันอยู่
ครับ
ตัวเขาก็นั่งอยู่เช่นเดียวกันเขาก็ตั้งกล้องไว้เห็นไหมขอเปย์นะครับบอกแม่ค้าว่าเดี๋ยวผมจ่ายให้สองโต๊ะนั้นอ่ะแม่ค้าก็ไม่ได้เก็บเป็นความลับไงแม่ค้าก็อยากบอกเลยก็หันไป
อืม อืม
พี่เขาจ่ายให้นะ แล้วเขาอุ้ยขอบคุณครับ
<laughs>
หันกลับมาขอบคุณครับ แล้วยังมีคำพูดว่าอิ่มไหมครับ สั่งอีกไหมเขาบอกพอแล้วครับ
ครับ เนี่ยดูสิอืม
อืมชาวเน็ตชื่นชมทั้งคนให้และคนรับเลยนะคะ ซึ้งใจคนไทยรักกัน ยิ่งยิ่งนับวันยิ่งเห็นคลิปคนไทยเป็นระเบียบวินัย
ครับ
รักกันมีความสามัคคีและมีน้ำใจเยอะขึ้นเรื่อยๆ
และเหมือนเดิมนะฮะอยากจะบอกว่าอย่ารักกันแค่ช่วงที่มีวิกฤต
จริงๆ
รักกันตลอดไปเถอะฮะอืม
เนอะ